ราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการรุ่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจำหน่ายเสื้อม่วงผ้าฝีพระหัตถ์เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย เวลา 16:28 น.วานนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดประชุมวิชาการครั้งที่ 39 และทรงเปิดนิทรรศการอุปกรณ์ทางการแพทย์จัดโดยสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ปีนี้จัดในหัวข้อเรื่องเทคนิคการแพทย์กับความท้าทายในยุค AEC เพื่อให้ผู้ที่เข้าประชุมได้เรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์เพื่อนำไปพัฒนาการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนผู้รับบริการและพร้อมรับมือกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปลายปีนี้อีกด้วยการประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 2,800 คนมีการบรรยายวิชาการจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศจำนวน 12 เรื่องการร่วมบรรยายวิชาการจากบริษัทต่างๆการแสดงนิทรรศการผลงานวิชาการนิทรรศการเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์และการมอบรางวัลนักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น จบข่าวในพระราชสำนัก
Active Radio FM 99 คลื่นเมืองไทยแข็งแรง สร้างพลังกาย เสริมพลังใจ สนับสนุนพลังปัญญาและความสามัคคี ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6550
ฟุตบอลไฮไลท์ดำเนินรายการโดยทีมงาน FM 99
สนับสนุนโดย
บางจากฉลอง 30 ปี แจกแรง แจกเร็ว และ Apple Watch เหรียญทองทุก 15 วัน
บางจากฉลอง 30 ปี แจก 360 รางวัล ช่วงนี้เติมน้ำมันบางจากทุก 700 บาท ลุ้นได้เลยทุก 15 วัน ย้ำนะครับ ทุก 15 วัน เลือกได้เลยครับ Apple Watch สุดล้ำนำเทรนด์หรือจะเลือกสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท รวม 360 รางวัล มูลค่ากว่า 5 ล้านบาท พิเศษสุดๆ สมาชิกบางจากแก๊สโซฮอล์คลับ และดีเซลคลับ รับ 2 สิทธิ์แจกแรง แจกเร็วแบบนี้ถึง 15 สิงหาคมนี้เท่านั้น
ถ้าเสียงที่ได้ยินปลุก DNA Sport ในตัวคุณ Mazda 3 Racing Series ปลุกตัวตนพันธุ์สปอร์ตตัวจริง กับดีไซน์ Racing เต็มขั้น